ซิกเกร์ดาซิกกอร์ด้ามาเก็ตซิกกอร์ดาวันนี้เราไปทำรายการวันนี้เราทำอะไรวันนี้เรามาแจกเสื้อยืดเจอใครใครเป่ายิงชุมชนะพวกเราเอาเสื้อยืดไปเลยฟรีฟรีทองแนดสตรอเบอรี่เสื้อยืดเนี่ยมีราคาประมาณหร่แปดหมื่นเก้าแพงเนาะแพงมากทำไมเอะมมันสกินด้วยอะไรอ่ะไม่ได้ผลขนาดนี้เลยแล้วผ้านี่มันเป็นผ้ายังไงทำไมถแพงขนาดนี้ือผ้ายืดเนี่ยพร้อมด้วยทองคือเปียกน้ำมันคือเปียกอ่า ต่งแด่งเคื่งเฮ้งเฮ้ยเจ๋งว่าต่งแต่งเราแห้งเฮ้ยขอบคุณมากที่สปอร์ตเราจิงขอบคุณมากขอบคุณมาก 6กับพวกเรา1 2 3 4เจะยอะมากเลยนะาเจดสี้าสี่เป้าสี่เ้าเาชนะเท่านะหมดชนะหมดพี่จะเล่นใช่ไหมคะ้ไว้ากี่มาไว้าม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 เมามาาาม พี่ยเคยดูวเรานคอมทสตรอเบอรี่ในยูทูบมคะเคยเยเอาเปว่าเดี๋ยวติดตามด้วยแล้วกันนะคะเิยบนยโทนะคะเลยครัคอมทสตรอเบอรี่นะะไปเซิรกันได้ดูกันได้นะคะเหหกกันได้แต่ก่อนอื่นเราเป่าหิวช่ออค่ะมึงคนแรก่ะไป เอ็มเอลใครที่เขาอยู่เออเอ็มเอลหัวมือใครที่ร้องเล่ตอนี้งราพี่เน à chụp cái cảnh đó à ha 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 ha

จะไปแจกกันเองกได้แน่นใช่ไปไหนไม่รู้ไม่บอกไม่บอกยังไม่ได้คิดคิดแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เนี่ยให้ไปซับสไคร์ยูทูบโอ้โหหรือว่าไปกดแชร์ในเฟซบุ๊กนะคะก็ส่งยังไม่ว่าอินบ็อกซ์แคปเจอร์รูปที่ตัวเองแชร์ไปเนี่ยส่งมาทางอินบ็อกซ์ในเฟซบุ๊กด้วยแล้วก็อยู่ด้วยทางเราเก็จะเมื่อเราว่าใครเป็นคนโชคดีก็จะได้เสื้อมัถึงที่บ้านคนเลยโอ้โหถ้าใครอยากได้เสื้อแบบนี้นะอย่าลืม ใช่โอเควันนี้พวกเราไปแล้วไปนอนแล้วเออเออนอนเร็วนอะน พบกับพวกเราชมแอนิเมชันดีๆติดตามชมพวกเรากันนะคะ